สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายมาค่ะ มากินตำแซลมอนเล็บมือนางกับยายน้อย มาแบบหิวอีกแล้วค่ะโอ้ยผมเป็นตาแซ่บขนาด มาเด้อมาเด้อ หิวหิวหิวข้าว มาแบบหิวอีกแล้ว ไม่ต้องอีหยังมากมายกันเลยมาหิวมาหิวมาจัดน้ำยายน้อยเลยแซ่บๆแซลมอนตอนใหญ่ๆ สวัสดีจ้ะพี่น้องปองป่ายเบิดสุคู่สุคนมาค่ะ มาแซ่บๆน้ำยายน้อยเลย ผักเขาก็มีหลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะเนาะมีหอมผักชีมี ผักชีลาวมีมะเขือ มีมะระ อันดับแรกก็ขอจัดมะระก่อนเด้อ ได้มะระอ่อนมา ได้มะระอ่อนมาแซ่บๆเลย ต้นแซลมอน มันต้องอีกอย่างมากมาย มาแบบหิวอีกแล้ว น้ำปลาร้านัว มาแบบหิวอีกแล้ว หมดเบิ่งซอยเลยหน่อย แซ่บ เผ็ดจืดอีกแล้ว ทั้งเผ็ดทั้งนัว มาแบบหิวอีกแล้ว ตอนแซลมอนตอนใหญ่ๆเลยค่ะ เกลือมันแก้ เผ็ด เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ผักหลายอย่างเลยลืมกะหล่ำ เผ็ด ขนมจีนดูดน้ำหมด น้ำหายหมดแล้ว หากระดาษทิชชู่ก่อน น้ำตาเล็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ตายตาย กินน้ำเย็นๆคั่นรายการก่อนเด้อ เผ็ดคักแท้ๆเด้อ บ่เผ็ดก็บ่แซ่บ ยามกินยามใดให้ยามนั้น ไปขายของกลับมาแล้วก็ไปโลตัส มื้อนี้ไปตลาดสองตลาด ตอนเช้าหันไปวัดตะกำ ไปเฮ็ดบุญปล่อยปลา ยังใส่เสื้อตัวเก่าเด้อ อย่าว่ากันเด้อ ได้เฮ็ดบุญปล่อยปลาเสร็จแล้วก็กลับมาก็ไปตลาดบางกะปิ ไปสองตลาด กลับมาเสร็จแล้วก็มาหุงข้าว ผัดกะเพรา ผัดกะเพรากล่องไปขาย ข้างเซเว่น หลังพาราไดซ์ มื้อนี้พวกแม่ค้าเพิ่นหยุดหลาย ก็เลยได้ขายดี ไปฮอดปุ๊บนี่โหญาติกันเลย คนละห้าคนห้ากล่อง คนละสามกล่อง คนละสองกล่อง คนละกล่อง คนละกล่อง มื้อนี้ยายน้อยผัด ผัดหมู ผัดหมูตุ๋นผัดกะเพราหมูตุ๋นแล้วก็ ผัดกะเพราเป็ดย่าง สองอย่าง สองผัดกะเพราแล้วก็ปลาทูยายน้อยไปขาย ขายดี เปิดตั้งแต่5 โมง กลับมาก็เลยไปโลตัสอีก ก็เลยได้แซลมอนกับเล็บมือนาง มาตำ หิวพอดี เมื่อยเฮ็ดเวียกอะไรก็ได้ กินยามมันหิวมันก็แซ่บเนาะ ถ้าเฮาบ่หิวนะมันจะบ่ได้อารมณ์ กินหิวๆนี่โอ้แซ่บ เดี๋ยวจะสิกินเบิดพี่น้องป้องไป พู้นน่ะ ให้ได้ยายน้อยจะสิกินเบิดยายน้อยอิ่มแล้วได้เนี่ย สิเบิดอยู่บ่ ให้บุญแล้วก็มีความสุข มีความสุขอารมณ์ดี หมดเงินก็บ่เป็นหยัง หาเงินได้เขาก็เฮ็ดบุญไว้ <coughs> การที่เราเฮ็ดบุญก็คือเดียวกับเราหาเงินฝากธนาคารนั่นน่ะ เราเฮ็ดบุญเราสร้างบุญสร้างกุศลไว้หลายๆ ก็คือเดี๋ยวเราหาเงินฝากธนาคารไว้ คือเดียวกัน เวลาเราตายไปเราจังบ่ลำบาก อยากกินหยังเราก็ได้กิน ถ้ากินนำลูกนำหลานบ่ได้กินเด้ เด็กน้อยทุกมื้อนี่นอนตื่นสวย โดยเฉพาะอยู่ในเมืองแฮ่งบ่มีเวลาไปเข้าวัดเลย มือแม่ค้าก็บ่งามเด้อ มือแม่ค้าก็ได้ เฮ็ดกับข้าวกับปลา ปลาขาย มือขี้ร้าย ขี้ร้าย ขี้ร้ายก็อย่ามัน เรามีรายได้ทุกมื้อ มื้อละเล็ก มื้อละน้อย มื้อละน้อย มื้อละหลายก็ดีกว่าบ่ได้ บวกมื้อละ 200 300 บวกมื้อละเท่าใดกะ เหลือหั่นเฮาก็ซื้อ เฮาก็จ่าย เฮาก็กินเนาะ นี่แหละนี่หากินจั่งซี้แหละ ซื้อของมาทำคลิป ซื้อของมากิน เฮ็ดบุญแด่ เฮ็ดบุญแด่ก็ได้กินแด่ ได้เก็บแด่เล็กๆน้อยๆเนาะ สมประเสกันไป อันเฮาบ่หาซะเลยก็มีตั้งแต่อัน จกเงินเก่ามากินมันก็เบิด นี่ค่ะ คำสุดท้ายค่ะ โอ้โห พุ้นนะ นึกว่าสิบ่เบิด ฝืนจนเบิดค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ แซ่บโพดโพ พอแล้วเด้อ บาดนี้อิ่มแล้วบาดนี้ คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะ ขอบคุณ FC เบิดทุกคู่ทุกคน พี่น้องป้องปาย มือแม่ค้าก็บ่งามนี่ มือแม่ค้าก็ขี้ร้าย ขี้ร้าย แซ่บ คิดเบิ่งว่าแซ่บบ่แซ่บ ซดน้ำปั๊มตอน มื้อนี้ก็วันพระเนาะค่ะเนาะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง มื้อนี้ยายน้อยเฮ็ดบุญละ ยายน้อยก็กินข้าวแล้ว อัดคลิปแล้ว ยายน้อยก็สิเฮ็ดงานค่ะ งานหลายหลาย เตรียมของไว้ขายพรุ่งนี้ แค่นี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ FC เบิดสุคู่สุคน สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย อิ่มแล้วค่ะ